ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ การประเมินประสิทธิภาพ และประเมินประสิทธิผล การปฏิบัติงานของผู้บริหารสถานศึกษา ของนางสาววนิดา ผลาเหิม ผู้อำนวยการโรงเรียนจุมจังนาคำชลประทานวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสาม ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน นางสาววนิดา ผลาเหิม ผู้อำนวยการโรงเรียนจุมจังนาคำชลประทานวิทยา และรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนชาติ วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ที่อำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ด ปัจจุบันอายุ ห้าสิบ ปี เริ่มบรรจุรับราชการเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ อายุราชการ ยี่สิบสอง ปี บริบทของโรงเรียน โรงเรียนจุมจังนาคำชลประทานวิทยา ตั้งอยู่หมู่ที่ เจ็ด บ้านจุมจัง ตำบลอุ่มเม่า อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด เนื้อที่ สิบสอง ไร่ สามงาน หกสิบหก ตารางวา เขตพื้นที่บริการ สี่ หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ เจ็ด หมู่ เก้า หมู่ สิบ และหมู่ สิบเอ็ด เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยแปด คน จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบสาม คน ผลการขับเคลื่อนตามนโยบาย หนึ่ง โรงเรียนได้จัดปรับปรุงอาคารสถานที่ให้เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา มีการจัดสภาพแวดล้อมทางด้านกายภาพ ทางด้านวิชาการ และทางธรรมชาติ ที่มีความปลอดภัยสูง ถูกต้องตามหลักสุขลักษณะ เสริมสร้างบรรยากาศให้ผู้เรียน และบุคลากรในสถานศึกษา อยู่อย่างมีความสุข และเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน สอง โรงเรียนมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อช่วยเหลือและคุ้มครองนักเรียน ให้ได้รับโอกาสทางการศึกษา อย่างเท่าเทียมและเสมอภาค โดยใช้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ เช่น ออกเยี่ยมบ้านนักเรียน ให้คำปรึกษา แนะแนวการศึกษาต่อ เป็นต้น สาม โรงเรียนมีการพัฒนาระบบประกันคุณภาพ ภายในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง สี่ ครูมีทักษะการสื่อสาร และมีการจัดการเรียนการสอนเชิงรุก Active Learning ใช้สื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน และได้จัดกิจกรรมโดยใช้แหล่งเรียนรู้ ทั้งในและนอกโรงเรียน ห้า ครูได้รับการอบรม และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ในงาน ในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติตนตามระเบียบวินัย ข้าราชการและจรรยาบรรณวิชาชีพอย่างเคร่งครัด และดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีของศิษย์ จากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา ประกอบกับความร่วมมือทุกภาคส่วน ส่งผลให้โรงเรียน มีผลการดำเนินงานที่เป็นรูปธรรม ได้แก่ การจัดกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ การให้ความร่วมมือกับชุมชน และการปรับปรุงภูมิทัศน์ และบริบทภายในโรงเรียน เพื่อให้เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน และยังส่งผลให้เกิดกับโรงเรียน นักเรียน และได้รับรางวัล ดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนได้รับรางวัลต้นแบบสภานักเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ทุกท่านก็คงจะได้รับระเบียบวาระการประชุมแล้วนะคะ ก็ในระหว่างการประชุมขอให้ทุกท่านเปิดดูควบคู่ไปด้วยนะคะ ระเบียบวาระที่หนึ่งเรื่องประธานแจ้งให้ทราบ หนึ่งจุดหนึ่ง โรงเรียนจุมจังนาคำชลประทานวิทยา ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับดีเยี่ยม ในการแข่งขันโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียน ของกลุ่มพัฒนาคุณภาพการศึกษา พระธาตุพนมมุง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาร้อยเอ็ดเขตสามค่ะ ธรรมนูญ ทั้งแผนภูมิระเบียบงานมีให้เห็น ข้อปฏิบัติของโรงเรียนตามประเด็น เพื่อให้เป็นทางเดินสภานักเรียน มีประชุมคณะกรรมการสภานักเรียนและคุณครูที่ปรึกษา มีอบรมนักเรียนและกรรมการสภา นักเรียนร่วมกันมาวางแผนภาพประสบการณ์ค่ะ ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่งจุดสอง สภานักเรียนมีที่มาอย่างไรบ้างนะ ถ้าอยากรู้ไปดูกันเลย ไปดูกันเลย หนึ่ง แต่งตั้งคณะกรรมการที่ปรึกษาสภานักเรียน สอง จัดทำระเบียบ ข้อบังคับ และธรรมนูญว่าด้วยสภานักเรียน สาม จัดทำคู่มือในการดำเนินงาน สี่ ส่งเสริมให้มีการสมัครเลือกตั้ง ห้า รับสมัครสภานักเรียน หก
สอง โรงเรียนได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม โครงการสถานศึกษาปลอดภัย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาม โรงเรียนได้ตราพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มูลนิธิสมเด็จพระเทพพรัตนราชสุดา สี่ นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง ชนะเลิศ ระดับชาติ การประกวดผลงานสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงประถมศึกษาปีที่หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ห้า นักเรียนได้รับคัดเลือกเป็นเด็กและเยาวชนดีเด่น ระดับดีเยี่ยม ชั้นประถมศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสาม หก ครูได้รับรางวัลเป็นผู้ฝึกสอน รางวัลเหรียญทอง ชนะเลิศ ระดับชาติ การประกวดผลงานสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงประถมศึกษาปีที่หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติมาประเมินประสิทธิภาพ และประเมินประสิทธิผลการปฏิบัติงาน ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาววนิดา ผลาเหิม ผู้อำนวยการโรงเรียนจุมจังนาคำชลประทานวิทยา ขอน้อมรับคำติชม เพื่อนำไปพัฒนางานในครั้งต่อๆไป ขอขอบพระคุณค่ะ